สวัสดีครับพวกเราวงการบันเทิงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สุดท้ายรักเรา ก็ต้องจบเท่านี้ ทุกนาทีจากนี้จะเปลี่ยนไป เธอต้องก้าวตามเวลาที่เปลี่ยนที่หมุนไป เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง อย่าอย่าเลยได้ไหม เลิกบอกว่าฉัน จะได้เจอกับคนในฝันกับรักที่ดีกว่า เวลาเธอ ตามเข็มนาฬิกา แต่ว่าฉันต่อจากวันนี้ จะหยุดเวลาไว้ หยุดเพื่อรอเธอกลับมา ไม่ว่าจะนานกี่แสนล้านลมหายใจ เวลาไว้ ขอใช้ทุกชั่วโมงจากนี้ไป อยู่กับภาพความหลังที่มีเธอ เพราะไม่ต้องการมีใคร ฤดูที่ผ่าน พาให้เธอนั้นพบ ภาพดีๆใส่หัวใจเพิ่มเติมแต่ฉันขอจำวันคืนทุกอย่างบนภาพเดิม ไม่คิดจะเริ่มกับใครแล้วโปรดอย่าอย่าเลยได้ไหม เลิกบอกว่าฉัน จะได้เจอกับคนในฝันกับรักที่ดีกว่า เวลาเธอ ตามเข็มนาฬิกา แต่ว่าฉันต่อจากวันนี้ จะหยุดเวลาไว้ หยุดเพื่อรอเธอกลับมา ไม่ว่าจะนานกี่แสนล้านลมหายใจ หยุดเวลาไว้ ขอใช้ทุกชั่วโมงจาก ไป อยู่กับภาพความหลังที่มีเธอ เพราะไม่ต้องการมีใคร ที่หยุดเวลาไว้ หยุดเพื่อรอเธอกลับมา ไม่ว่าจะนานกี่แสนล้านลมหายใจ หยุดเวลาไว้ขอใช้ทุกชั่วโมงจากนี้ไป ความหลังที่มีเธอ เพราะไม่ต้องการมีใคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับครับผม
ับพวกเราวงการบันเทิงนะครับ ผม ที เอฟ หก ครับ
ครับผมอ๊อฟ เอ เอฟ หก นะครับ
จริงๆมีสมาชิกอีกสองคน
ถูกต้องครับนั่นก็คือแม็กกับอิชนะครับ
ครับ แต่ว่าติดภารกิจ
อ่าวันนี้เรามากันสองคน
ครับแม็กเขาไปถ่ายละครนะ
นะฮะ ใช่
เรื่องอะไรนะ
เรื่องอะไรอ่ะ
นั่นนั่นไง
<laughs> Coffee Prince
เพื่อน Coffee Prince ภาคภาษาไทยเป็นพระเอกด้วยโปรโมทเพื่อนนิดนึงแล้วก็อิดไปเรียนต่ออยู่นะครับ
นะครับ อ่า ครับผม ครับผมที่ลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับ
ครับผมตอนนี้ก็เลยมากันสองคนนะฮะ
ใช่
สำหรับซิงเกิลที่จบไปเมื่อสักครู่นี้
เป็นซิงเกิลที่สองของเราวงการบันเทิงนะครับชื่อเพลงว่าหยุดเวลาไว้ครับ
ครับ ครับผมก็เป็นเพลงช้าๆซึ้งๆแนวบัลลาดป๊อปนะครับก็ยังไงก็หาฟังกันได้นะครับที่ เว็บไซต์นะครับ true music dot com นะครับ
ครับ
หยุดเวลาไว้นะฮะขอตามคลื่นต่างๆก็ได้นะครับผมก็ เป็นไงสนุกไหมวันนี้
ก็รู้สึกบรรยากาศดูหรูหรานะฮะ
สุดยอดนะ ครับ
ก็ดูแล้วเหมาะกับน้องๆ Cawaii จริงๆนะ
<laughs> นี่
<laughs> อ่ะ
นี่รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะฮะที่นิตยสาร
อะไร
Cawaii เชิญเรามา
ครับผมเป็นเกียรติกับผมมากเลยครับ
เพราะว่าคุณชอบดูประจำเลยใช่ไหมครับ
ผมชอบซื้อมาดูประจำครับ หนังสือเขามีข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเนื้อหาสาระเยอะฮะ
แต่ว่ามันเป็นนิตยสารผู้หญิงไม่ใช่เหรอคุณอ่านได้เหรอครับ
เอ้ามันจริงๆก็มีสาระนะ
อ้าวแล้ว
เอาคุณทำเป็นคุณไม่ซื้ออ่านโถ
โอ้ยผมอ่าน
เอาเหรอ
แต่ปกติผมอ่านแต่แบบเอ่ออะไรแมนๆอ๋อ
ดูดูแต่รูปอย่าเลยผมเห็นอยู่ นะครับ
รู้ทันอีกนะเนี่ย อ่าโอเค
<laughs> ผมมีอีกหนึ่งบทเพลงนะครับที่พวกเราวงการบันเทิงนะครับจะนำมามอบให้กับทุกคนนะครับในที่นี้นะฮะ
ครับผม เพลงนี้คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันนะครับเป็นเพลงของพี่ว่านธนกฤษแต่เพลงอะไรนั้นมาฟังกันดีกว่าครับช่วยกัน